สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ CarViralHQ ช่องที่อัปเดตทุกเรื่องราวในวงการยานยนต์ใหม่ล่าสุด สำหรับวันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะเราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับกระบะในตำนานที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่แค่ดุดันขึ้นแต่ยังล้ำสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่หลายคนต้องร้องว้าวแน่นอน Toyota Hilux รุ่นนี้ได้ชื่อว่าเป็นกระบะที่แข็งแกร่งทนทานที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก และในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ได้ยกระดับการออกแบบให้ดุดันและมีสไตล์มากกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่ที่ส่องสว่างชัดเจนแม้ในยามค่ำคืน กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมดำเงา กันชนหน้าสไตล์ออฟโรดพร้อมแผ่นกันกระแทก และฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายกล้ามเนื้อเพิ่มความบึกบึน บอกเลยว่าดูแล้วให้ความรู้สึกทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างของตัวรถ Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ถึง สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยซุ้มล้อถูกยกสูงขึ้นเพิ่มความดุดัน มือจับประตูและกระจกมองข้างดีไซน์ใหม่ที่เสริมภาพลักษณ์ความหรูหรา ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี Signature แบบใหม่ที่ส่องสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน และยังมีฝาท้ายที่ออกแบบให้ใช้งานสะดวกขึ้นอีกด้วย ภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก นั้นเปลี่ยนโฉมไปมากพื้นที่ภายในกว้างขวางและหรูหรากว่าที่เคย เบาะหนังคุณภาพสูงแบบปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศสำหรับเบาะหน้า แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางคอนโซลยังถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและล้ำยุคมากขึ้น ระบบสมาร์ทคาร์ก็ถูกอัปเกรด Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมจอ Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้า ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C รอบคันและการเชื่อมต่อ Internet of Things ไอ โอ ที ที่สามารถสั่งงานรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เช่นการสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์หรือตรวจสอบสถานะรถจากระยะไกล ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่มีพละกำลังมากขึ้นแต่ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม พร้อมเทคโนโลยีไฮบริดดีเซลที่ช่วยลดการปล่อยไอเสียและเพิ่มแรงบิดสำหรับการลากจูง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ปรับปรุงใหม่ให้มีความสามารถลุยทางวิบากได้เหนือกว่าเดิม และยังมาพร้อมโหมดขับขี่หลายรูปแบบ เช่น Eco Normal Sport และ Off-Road เพื่อให้เข้ากับทุกสภาพถนน เรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้กัน Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์อัจฉริยะรอบตัวรถที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบการสะเทือนใหม่ที่ถูกปรับปรุงเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อวิ่งบนทางขรุขระ Hilux สองพันยี่สิบหก ยังรองรับการบรรทุกหนักได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานฟาร์ม หรือการเดินทางที่ต้องการพลังบรรทุกสูง รถคันนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมด Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่กระบะธรรมดาแต่คือรถคู่ใจที่พร้อมไปกับคุณทุกการผจญภัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองทำงานหนักหรือออกทริปต่างจังหวัด Hilux รุ่นใหม่นี้จะทำให้คุณมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้วยความแข็งแกร่งเทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าที่จัดเต็ม และนี่คือรายละเอียดล่าสุดของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม CarViralHQ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆของโลกยานยนต์ที่เราจะนำมาให้คุณก่อนใคร